ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแต่ว่า เมลิโอดัสมันทะลวงไส้ผมแล้วทุกคน ไม่ใช่ละอะไรวะครับเนี่ยทำอะไรวันเนี่ยและในวันนี้นะครับผมเราก็ได้รวมทีมเมลิโอดัสมานะครับเนื่องจากว่าเราได้รวมทีมพระเอกคนนั้นคนนี้นะครับผมรองพระเอกคนนู่นนี่นั่นนะครับผมมากันหมดแล้วแล้วก็วันนี้ก็ถึงคิวของเมลิโอดัสกันบ้างนะครับมาดูกันว่ามันจะสามารถที่จะสู้กับตัวละครตัวอื่นๆได้หรือเปล่านะครับซึ่งตัวละครตัวแรกของเมลิโอดัสนะครับผมเรามาแนะนำกันที่เจ็ดดาวกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับร่างนี้ผมยังดูอนิเมะไม่ถึงเอาจริง น่าจะเป็นร่างแบบมีพลังทั้งเผ่านางฟ้าแล้วก็เผ่าเอ่ออสูรหรือเผ่าปีศาจเออเผ่าปีศาจนะครับผมเท่าที่ดูหน้าตาแล้วก็อะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยนะแน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว the แบกของทีมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามี skill ที่โคตรที่จะโหดแล้วก็ damage ที่รุนแรงนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเมลิโอดัสห้าดาวนั่นเองนะครับร่างนี้ก็จะเป็นร่างแบบเรียกได้ว่าเป็นร่างดั้งเดิมนะครับทุกคนที่มีอักขระขึ้นมานิดหน่อยนะฮะก็เป็นดั้งเดิมที่แบบว่าแบบเกลี้ยวกล่อมนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นหกดาวครับทุกคนแต่ว่าเราปั้นไม่ทันนะครับเราก็เลยได้เอาเป็นตัวห้าดาวตัวนี้มาใช้แทนนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือเมลิโอดัสห้าดาวเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งห้าดาวตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวดั้งเดิมเลยนะครับซึ่งอยู่คู่กับ All Star มาน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสองปีแล้วนะครับร่างนี้เออก็คือเป็นร่างอสูรนั่นเองนะฮะมีจักระอสูรแต่ปัญหาผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่โหดสักเท่าไหร่หรอกนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วไงนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเมลิโอดัสสี่ดาวนั่นเองนะครับตัวสี่ดาวเนี่ยก็เป็นร่างปีศาจเช่นเดียวกันแต่รู้สึกว่าจะเป็นร่างปีศาจที่เมลิโอดัสเนี่ยควบคุมร่างกายไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเออเหมือนจะโดนแบบว่าอารมณ์คลุ้มคลั่งอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเมลิโอดัสสามดาวนะครับนั่นก็คือตัวที่ติ๋มที่สุดนั่นเอง <laughs> เมลิโอดัสร่างแรกนะครับแล้วก็น่าจะอยู่ในตอนแรกเลยนะครับที่แบบว่าเออเอาหน้าไปซุกนมนางเอกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนอ่าแล้วก็ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของทีมเมลิโอดัสนะผมเชื่อว่าตัวแบกทีมนี้เนี่ยมีตัวเดียวนะครับนั่นก็คือเจ็ดดาวนั่นเองเราต้องมาดูแล้วว่าเจ็ดดาวเนี่ยมันจะทำหน้าที่ได้ดีสักแค่ไหนแล้วก็ตัวห้าดาวตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวห้าดาวสี่ดาวสามดาวลงมาเนี่ยคือมันไม่น่าจะช่วยทีมได้นะครับเพราะว่า damage มันน่าจะหลักสิบหลักร้อยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าทีมนี้เนี่ยจะไปได้กี่ wave นะครับจะสามารถชนะพวกนารูโตะโซโลซาสึเกะได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่า ทีมนี้ผมขอเดาสักแปดสิบสามแล้วกันซึ่งถ้ามันแปดสิบสามเนี่ยแสดงว่ามันเอาชนะซาสึเกะแล้วก็นารูโตะไปได้นะทุกคนเออโคตรตึงเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันคอมเมนต์เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับคลิปนี้ก็ยังแจกห้าสิบ Robux อยู่นะครับคำถามนั่นก็คือทีมนี้คือทีมอะไรนะครับผมทุกคนจะตอบว่าทีมเมลิโอดัสทุกร่างหรือเมลิโอดัสหรือรวมเมลิโอดัสหรืออะไรก็ได้นะครับผมแค่ให้ชัดเจนว่าเป็นทีมเมลิโอดัสนะครับผมอ่าคอมเมนต์ลงมาพร้อมกับชื่อตัวละครนะครับแล้วพี่จะโอน Robux ให้สำหรับคนแรกที่ทายถูกแล้วก็เข้าในกลุ่มครบเวลาแล้วนั่นเองนะครับโอเคละเราก็ไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับไปกันเอาล่ะและตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Speed Wagon วางลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่เราจะวางลงไปนะครับซึ่งผมเชื่อว่าโอ้โหตัวห้าดาวสี่ดาวสามดาวพวกนี้คือผมว่ามันไม่ไหวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาเป็นตัวห้าดาวตัวใหม่ละกันเรียกได้ว่าเป็นตัวห้าดาว Star Pass นั่นเองนะครับผมมาวางน่าจะแถวนี้นะเออตรงนี้น่าจะพอดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บตังค์กันไปก่อนครับทุกคนรอตังค์แป๊บเฮ้ยทันไหมโอเคเฮ้ยจัดการไม่ทันว่ะจัดการฝั่งนี้ไม่ทันเฉยครับแต่ว่าโห skill ของเมลิโอดัสเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับอ๋ออันนี้ถ้าเรียกเอ่อตามเกม 7 บาปจริงๆเนี่ยทีมนี้เขาเรียกว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นดัตลอสเวนนะครับทุกคนก็คือมันถือดาบอันนี้เฮ้ยทำไมตอนมันอยู่บนบ่ามันไม่ถือดาบนี้วะทุกคนนี่ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นดาบที่เอ่อดาบประจำตัวของเมลิโอดัสนะครับซึ่งจะทำให้เมลิโอดัสเนี่ยสามารถแยกร่างได้นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าร่างแยกนั้นก็จะไม่โหดก็จะถูกแบ่งพลังออกไปอะไรประมาณนี้นะฮะเออซึ่งมันต่างกันนะอันนี้ก็คือจะเป็นดาบหักครับที่เมลิโอดัสเนี่ยเอามาใช้ก่อนเฉยๆนะครับผมอ่าอ๋อข้อแตกต่างของร่างมันก็คือประมาณนี้นี่เองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราหน้าที่ของเราคือการอัพตังค์ให้เยอะๆครับเราจะได้วางเมลิโอดัสได้ครบนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอโฟกัสในการอัพตังค์ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาซึ่งโว้วตัว powerful มาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยจัดการมันก็แล้วกันนะครับในส่วนของตัว powerful เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมลิโอดัสถ้าเราจะอัพ สามพัน เนี่ยผมรู้สึกว่ามันถือว่าแพงอยู่นะครับอัพเลยละกันตังค์มันเหลือว่ะอัพจัดการไปเลยละกันนะครับผมแล้วก็ปรับเป็นลาดก่อนนะครับให้มันตีข้างหน้าอย่างเดียวน่าจะคุ้มกว่านะครับทุกคนโอ้โหถ้าอัพ สามพัน ไปผมคิดถูกก็บอกว่าเมื่อกี้คือถ้าผมไม่อัพ สามพัน เนี่ยผมได้อัพขั้นนี้แล้วนะทุกคนถือว่าเราจะผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแล้วตัวพวกนี้มันรอดไปได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมต้องเอาตัวมาจัดการเฮียทุกคนการที่ผมอัพ สามพัน ไปเมื่อกี้คือมันทำให้ผมอัพเงินช้าลง wave หนึ่งเลยวะเป็นไปได้แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรานี่ครับเอาเมลิโอดัสมาวางไว้ข้างหลังนะครับเพื่อจัดการตัวที่มันหลุดมานะครับเฮ้ยมันตีหกวิจะมีคนหลุดมาได้เฉยครับทุกคนอะไรกันครับนี่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมเชื่อว่าเมลิโอดัสสองตัวตอนนี้เนี่ยจะจัดการมอนได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็รอกันก่อนรักกันนะครับอัพตังเสร็จค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งไปกันครับทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ที่ wave สิบห้านะครับผมก็เอ้ยสิบหกแล้วผมก็อัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วหลังจากนี้เราจะรีบเร่งในการมาดู skill ของเมลิโอดัสกันก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้รีบวางทีมนะครับเพื่อจัดการมอนนั่นเองเดี๋ยวผมจะกลับมาที่คูณหนึ่งก่อนแล้วกันเราจะได้เห็น skill ของเมลิโอดัสชัดๆนั่นเองนะครับผมนี่อันนี้น่าจะเป็น skill ที่เรียกว่า full counter นะครับผมเพราะว่าส่วนมากเมลิโอดัสแม่งก็ใช้ skill full counter แหละมันไม่ค่อยใช้แบบว่า skill โจมตีเองเท่าไหร่แต่เท่าที่ดูตอนนี้มันก็คล้ายๆกับ skill โจมตีเองนะเว้ยโคตรเท่นะครับผม skill ของเมลิโอดัสร่างนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยแล้วผมก็จะทำการอัพขั้นขึ้นมาดู skill ใหม่สักหน่อยละกันนะครับซึ่งราคาก็ยังไม่แพงนะเฮ้ยหูร่างนี้โคตรเท่ครับทุกคนก็คือจะมีมือปีศาจนะครับผมมืออสูรนั่นเองนะครับเพราะว่าเมลิโอดัสเป็นเผ่าอสูรนะฮะก็คือใช้คล้ายๆกับท่าอารมณ์นารูโตะก็คือเป็นจักระอสูรนะทุกคนนะครับผมนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวขอดูอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บป้าบปืบแล้วก็ปืบอือหือฟาดไปสองทีนะครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายอัพขั้นขึ้นมาก็ยังคงเป็น skill เดิมนะนี่ครับก็ยังเป็นคงอ่าเป็นการฟาดสองครั้งโอ้โหแล้วก็ใช้กรงเล็บข่วนด้วยนะทุกคนครั้งแรกฟาดลงไปแล้วก็ครั้งสองกรงเล็บข่วนอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องดูชัดๆแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับในการฟันครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยมันเป็นกรงเล็บแน่นอนแต่ว่าครั้งแรกอ๋อครั้งแรกเป็นดาบครับทุกคนเป็นคล้ายๆดาบหรือเปล่าวะนะฮะก็โคตรเท่นะครับผมเท่พอสมควรเลยแล้วก็วงเมลิโอดัสเท่านี้ยังไงก็ต้องมาอยู่ข้างหลังแน่นอนครับเดี๋ยวผมวาง mark ไว้ก่อนว่าเมลิโอดัสเนี่ยต้องมาอยู่ข้างหลังนั่นเองโอ้โหนี่เอ้ยพอดีวงตรงนี้ครับพอดีเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการมาดู skill ตั้งแต่สามดาวเลยแล้วกันนะครับผมผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะมี skill ใหม่หรือเปล่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็น skill เก่านะครับผมมีการฟิงอ่ะหือฟิงไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ฟิงอีกไหมแค่ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็ขอดู skill ใหม่เลยแล้วกันเอาไม่มีไม่มี skill ใหม่อย่างนั้นเหรอไหนขอดูโอ้โหไม่มี skill ใหม่เลยครับเป็นการฟิงเข้าไปแล้วก็เหมือนการฟันไวๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูร่างนี้กันมาอ่ะสี่ดาวก็ฟิงเหมือนเดิมครับยุคก่อนเนี่ยถ้าตัวละครยุคก่อนเท่าที่ผมดูนะครับสี่ดาวเนี่ย skill มันจะลอกสามดาวไว้เฮ้ยแต่ว่าอันนี้อันใหม่ครับจะเป็นการฟันความมืดนะครับผมเป็นไม่ใช่อย่างกับคลื่นหัวใจอะทุกคนดูดีๆเหมือนกับคลื่นหัวใจดูดิ อะไรวะครับเนี่ยโอ้โหคือเอฟเฟกต์ All Star สมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกรวกนะคือแบบกังจัดอะดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่าได้เจออะไรแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มาที่ห้าดาวตัวนี้กันบ้างนะครับห้าดาวตัวนี้ผมจะปรับโอ้อันนี้ได้อยู่ ได้เหรอวะได้จริงเหรอวะเอฟเฟกต์เล็กๆอันนี้นะครับผมฟรึบนี่ปิ้วปิ้วปิ้วอะไรวะเนี่ยแล้วก็อัพต่อขึ้นมานะครับผมมี skill ใหม่หรือเปล่าก็ยังคงปิ้ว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 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อัพต่อขึ้นมาเป็น orb อะไรของมันเนี่ยพลังโว้เป็นลูกบอลครับเป็นลูกบอลแล้วก็ค่อยๆลงมาโอ้โหคล้ายๆพลังของฟรีเซอร์เลยนะครับถล่มโลกแต่ว่ามึงไปใช้อะไรใส่ตรงนั้นโอ้โหเดี๋ยวนะไปใช้อะไรใส่ตรงนั้นวะเนี่ยเมโลดัสมอนอยู่นี่เฮ้ยว่าแล้วทำไมมอนไม่ตายครับมันชัดเจนแล้วเมโลดัสแม่งใช้ไม่ใช้ไม่ถูกแค่นั้นแหละนะฮะโอเคอัพต่อขึ้นไปนะครับผมโอ้ skill ใหม่มา demon คือยังไงฮะขอดูหน่อยว่า demon มันเป็นยังไงอ๋อดาบใหญ่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นดาบประจำตัวของเมลิโอดัสนะครับไม่ใช่ดาบประจำตัวสิเรียกได้ว่าเป็น skill skill หลักๆที่มันแรงนะครับสำหรับเมลิโอดัสตอนนี้น่าจะเป็น skill ที่สู้กับป๋านะป๋าเอ็กคานอนะครับผมแล้วก็อัพจนขั้นสุดท้ายนะครับก็เรียบร้อยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของ skill ของร่างนี้นะแล้วก็ตอนนี้นะครับ skill เราก็ดูกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะดูเจ็ดดาวเลยละกันนะครับทุกคนซึ่งตัวเจ็ดดาวเนี่ยแน่นอนครับเราจะต้องเอาไว้ตรงนี้ข้างหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดู skill ก่อนว่า skill จะเป็นยังไงนะครับปึ้มเออหือ นี่อลังการอลังการสมเป็นเจ็ดดาวครับผมดูเอฟเฟกต์คือแบบอันนี้คือขนาด skill แรกนะเนี่ยปล่อยลูกบอลออกไปนะครับผมปล่อยลูกบอลไฟพลังออกไปแล้วก็ปุ๊บมีหนามทิ่มแทงขึ้นมาอีกโอ้โหเอาเรื่องจัด skill นี้แสงโคตรวิบวับนะครับแล้วก็มาขั้นต่อไปนะครับผมเปลี่ยนเป็นวงกลมนะครับ เอ โอ อี แบบวงกลมนะครับแล้วก็ ปึ๊บโอ้โหเป็นพายุโหแล้วก็มีหินแตกขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับเอาเรื่องถือว่าทำเมลิโอดัสมาได้ดีมากๆนะครับก็อย่างที่ว่าอะไรมันสมกับเป็นเจ็ดดาวนะถ้าเจ็ดดาวมันกลวกมันก็จะแปลกๆอยู่นะครับโอเคก็อัพต่อขึ้นมามี skill ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับโอ้ยเป็นไฟแดงใช่ป่ะรอบนี้คือเป็นไฟแดงแล้วใช่ไหมครับน่าจะใช่เอาไม่ใช่ว่ะโอ้โหเป็นเป็นพลังใหม่ด้วยโอ้โห ระเบิดระเบ้อระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวว้าวเอาเรื่องจัดนะครับเป็นพลังสีม่วงตอนนี้บุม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 โคตรอลังว่ะแล้ว skill ยังไม่หมดนะยังมี skill ใหม่อีกครับทุกคนนี่ฮะ skill ใหม่มาไหมวะใช่ skill ใหม่ไหมหรือว่า skill เดิมอันนี้น่าจะเพิ่มเติมมาแค่ skill กดนั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็อัพต่อไปเลยละกันเฮ้ยเมลิโอดัสนะครับผม skill ขั้นสุดท้ายหายเฮ้ยมันเปลี่ยนไหมเนี่ยขอดูซิมันเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแต่ว่าไม่อลังการมากนะทุกคนโคตรอลังการตั้งแต่มันปล่อยแล้วทุกคนเนี่ยครับข้างหน้าโอ้โหใช้มือไอ้มือไม้หรือมือไอ้เนี้ยปั้นพลังด้วยนะแล้วก็ปล่อยออกไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี skill กดนะซึ่ง skill กดของเมลิโอดัสเนี่ยจะลดเอ่อเลือดมอนครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องกดให้มันแบบว่าหมุนวนไปนะครับให้เมลิโอดัสเนี่ยกด skill วนไปวนไปนะฮะเดี๋ยวเราก็วางเพิ่มเลยละกันไม่ลืมเช็ควงวะวงตรงนี้มันพอดีหรือเปล่านะ ร้อยสามสิบ โอ้พอดีเลยพอดีแบบหวานเจี๊ยบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะวางตัวไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราควรที่จะต้องวางเอ่อสามดาวก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันกรักนะครับผมนี่ damage แค่เก้าสิบเพราะฉะนั้นเราวางไว้ตรงไหนมันก็คงไม่มีผลกับทีมเราอย่างที่เราเคยว่ากันไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วทุกคนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับแต่ว่าในเมื่อได้เอามันมาแล้วเนี่ยก็ควรจะให้เกียรติเมลิโอดัสซะหน่อยนะครับโดยการวางให้ครบนั่นเองนะครับแล้วระหว่างนี้ผมวางตัวก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาตอนที่มันตึงๆหรือว่ามีอะไรอัปเดตก็แล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้วางกองทัพเมลิโอดัสสามดาวสี่ดาวห้าดาวไว้ตรงนี้นะครับผมโอ้โหโคตรเท่ครับดูนี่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 โว้โว้โว้เต็มที่ไปเลยโว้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 นี่ครับผมซึ่งมันไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะครับผมเฮ้ยแต่ว่าตัวห้าดาวเนี่ยพอได้นะเว้ย damage ตัวห้าดาวอยู่ที่ สามพัน ได้จริงวะ สามพัน ถามจริงนะครับผมเออเราก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็เรามาวางไอ้ตัวห้าดาวตรงนี้กันซะหน่อยละกันนะครับผมนี่ตัวห้าดาวห้าดาวห้าดาวอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าช่วยทีมได้ของจริงนะครับเพราะว่า damage มันเนี่ยขึ้นหลักแสนขึ้นมาแล้วอย่างน้อยๆก็คือถ้ามันตีแปดตัวเนี่ย damage ก็เป็นล้านนะครับเอออันนี้ก็คือขุนพลของจริงของเรานะครับผมแต่ว่าขุนพลใหญ่จริงๆก็จะเป็นตัวเออเจ็ดดาวเลยทุกคนแต่ตอนนี้เราก็รอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปอัพเดี๋ยวขอวางตรงนี้ให้เสร็จก่อนนี่ก็จะเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวห้าดาวฝั่งนี้นะครับทุกคนหลังจากนี้เราก็มาวางตัวเจ็ดดาวแล้วกันซึ่งเป็นกำลังรบหลักสำคัญในทีมนี้นะครับผมนี่เราก็จะวางมาฝั่งนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อัพขึ้นไปเลยตังแค่นี้ผมว่าอาจจะวางเมลิโอดัสได้ครบแล้วปะเนี่ยนะครับเพราะว่าเมลิโอดัสก็ราคาไม่ค่อยแพงนะตกอยู่ตัวละประมาณ สอง เอ็ม แค่นั้นเองนะครับทุกคนโอ้โหเพิ่งจะ wave ห้าสิบนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราสามารถวางเมลิโอดัสได้เกือบตันแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าประมาณหกสิบเนี่ยน่าจะตันได้ชัวร์นะครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนึงละกันตอนที่เมลิโอดัสเนี่ยอัพตันนะครับซึ่งตอนนี้ก็รอตังค์นั่นเองนะครับเฮ้ยนี่ครับรอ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 อีกนิดนึงเดี๋ยวเรากลับมาครับทุกคนไปกันโอเคล่ะครับทุกคนและตอนนี้นะครับ wave หกสิบห้าเนี่ยตังเราก็พออย่างแน่นอนนะครับแล้วเราก็จะทำการอัพเมลิโอดัสขึ้นไปนะครับแล้วก็วางตัวสุดท้ายลงไปนะฮะนี่เลยตัวสุดท้ายแล้วก็มาเป็นที่เรียบร้อยให้ทำไมโหลดช้าจังวะเนี่ยนี่มาแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะถอยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำอย่างอื่นครับขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวลองกดกดดูก่อนสิกดดูก่อนว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยสำหรับเมลิโอดัสโอเคผมก็ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็อะไรวะเนี่ยโอเค off เลยละกันแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาทำการเอ่อกด skill นะครับแล้วผมก็จะทำการกดวนไปเรื่อยๆนะครับก็คือนี่ครับทิ้งจังหวะให้ตัวละครตัวหนึ่งมันโหลดได้แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวสองก็ตามมาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวสามตามมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้เอ่อมันติดมอนเรื่อยๆนะครับมอนที่มันออกมาเนี่ยคือทุกตัวจะต้องโดนเมลิโอดัสลดเลือดครึ่งหนึ่งนี่ครับสลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะนี่พอเราวางตัวสุดท้ายเสร็จตัวแรกก็จะหมดพอดีอะไรประมาณนี้แล้วตัวต่อไปมันก็จะวนๆนะครับผมนี่มันก็จะกดตามกันตามกันมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปาการของเมลิโอดัสของเราเนี่ยก็พร้อมมากๆนะครับทุกคนนี่เลย skill ก็กดเรียบร้อย auto แล้วก็ตัวละครก็ยืนครบแล้วนะครับหลังจากนี้ก็แค่รอมอนครับรอมอนให้มันตึงอย่างเดียวซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยัง chill อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็กลับมาในช่วงสักแบบเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปดก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมอนออกมาปุ๊บมันก็ตายนะมันทำอะไรไม่ได้นะทุกคนโอเคไปกันโอ้โหแล้วทุกคนครับตอนนี้เรามากันที่ wave แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับแต่ผมยังรู้สึกว่า wave แปดสิบเอ็ดเนี่ยมันยังไม่ตึงสักเท่าไหร่นะทุกคนต่อให้เมลิโอดัสเนี่ยไม่ได้มีสถานะแบบลดเลือดติดไฟติดอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ใครที่เข้ามาในวงของเมลิโอดัสมันผู้นั้นจะต้องโดนลดเลือดครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนมันก็เลยทำให้เมลิโอดัสเนี่ยจัดการต่อได้ง่ายมากๆนั่นเองนะครับนี่ครับยังไม่มีใครที่จะผ่านเมลิโอดัสไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ wave แปดสิบสองแล้วนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วนะว่าเมลิโอดัสแม่งโหดกว่าไม่ว่าจะเป็นนารูโตะหรือว่าโซโลหรือซาสึเกะนะครับเออเฮ้ยอันนี้มันชัดเจนครับพระเอกจากเจ็ดบาปครับโหดกว่าพระเอกจากนารูโตะหรือว่าวันพีชนะครับโอ้โหถ้าเอาลูฟี่มาผมว่าลูฟี่เนี่ยยิ่งทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับว้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงนี้ครับเลือดโอ้โหยี่สิบสาม เอ็ม นะครับผมออกจากบ้านมาเท่าไหร่ออกจากบ้านมาห้าสิบนะครับผมแล้วก็เวลาผ่านไปไม่นานนะครับผมก็เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม เอ็ม เท่านั้นเองนะครับแล้วตอนนี้ wave แปดสิบสามแล้วทุกคนแล้วผมคิดว่าน่าจะไปแปดสิบสี่แปดห้า แปดหก ว่าอาจจะแปดห้า แปดหกเป็นไปได้ครับก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งโอ้โหไม่ได้ดีมากครับเมโลดัสก็ตีแปดวินะไม่ได้ตีแบบว่าช้าเอ้ยไม่ได้ตีเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่านี่ครับโอ้ผมชอบมากเลยตอนที่มอนมันมารวมๆกันนะครับผมว่าแปดห้าแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยแปดสี่ยังยังถึงตรงนี้นะแล้วผมคิดว่ายังไงก็น่าจะต้องแปดห้าได้นะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดเมลิโอดัสแม่งตึงกว่าที่คิดครับทุกคนแล้วผมทายไว้แค่แปดสิบสามเองนะโอ้โหใครมันจะมีใครที่ทายถูกป่าวะเนี่ยทายว่าเมลิโอดัสจะไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยทุกคนผมว่าเผลอๆแปดหกเลยนะเนี่ยได้ลุ้นนะเนี่ยเนี่ยครับคือจะแปดห้าอยู่แล้วมอนก็ยังแบบยังอยู่ที่เดิมอ่ะทุกคนโอ้โหแล้วแถวนี้คือโจมตีสบายเลยโจมตีมันเลยเพราะว่ามอนมันอยู่ใกล้กันนะครับตอนนี้แปดห้าแล้วครับโอ้โหผมว่าลุ้นแปดหกได้เลยนะเนี่ยทุกคนเอาเรื่องอ่ะทุกคนใครดูถึงตรงนี้นะครับคอมเมนต์มาเลยว่า จะถึง wave แปดสิบหก หรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์มามาเล่นกันสนุกสนุกขำๆนะครับกดหยุดคลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าจะไปได้แปดสิบหกหรือเปล่าได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมีลุ้นโอ้โหดูเชี่ยดูการเคลียร์มอนของเมลิโอดัสครับโคตรตึงครับเอาเรื่องจัดๆนะครับผมอุ้ยผมว่าถึงแน่ว่ะนั่นไงแปดหกเผลอๆนะแปดเจ็ดด้วยซ้ำเนี่ยถ้าแปดเจ็ดไม่จะโหดเกินโอ้โหเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหดูการเคลียร์มอนของเขาดิทุกคนโคตรตึงแต่ผมว่าแปดเจ็ดไม่น่าไหวเลยครับเรียบร้อยฮะเต็มเต็มแปดหกโอ้โหเอาเรื่องจัดโคตรโหดครับตัวนี้ครองแชมป์ลุยเดี่ยวโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมเมลีโอดัสทุกร่างของเรานะครับก็สามารถไปได้ทั้งหมดแปดสิบหก wave เลยนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเมลีโอดัสตัวเดียวนะไม่อยากนึกสภาพถ้าเมลีโอดัสต้องไปรวมทีมกับใครคนอื่นเลยนะเนี่ยคือแบบโคตรโหดครับทุกคนโหดจริงๆอะไรมันจะโหดขนาดนั้นตัวคนเดียวไปได้แปดสิบหก wave โอ้โหอย่างตึงนะครับผมแล้วก็ใครคิดว่ามีทีมไหนที่แบบเดียวๆแล้วก็ทีมครบแล้วก็สามารถที่จะชนะเมลิโอดัสได้เนี่ยลองคอมเมนต์มานะครับผมถ้าเรามีเนี่ยเราจัดให้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่าตอนนี้ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน